เอาละฮะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะวันนี้ผมก็จะมาแต่งตัวไก่ไปอ่อยตี้เก็บแต้มนะครับใน rank 4-1 นะมาดูกันว่าพวก rank Grand rank แดงนะครับเมื่อเขาเห็นศัตรูแต่งตัวไก่เนี่ยเขาจะเข้ามาชาร์จหรือเปล่าเขาจะหิวคิวหรือเปล่านะครับเข้ามาก็ระวังเจอตอด้วยแล้วกันนะครับเห็นแต่งตัวไก่แบบนี้จริงๆแล้วก็เล่นไก่นะฮะแต่ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็มีกิจกรรมสักทองนะฮะกลับมาแล้วนะครับไม่รู้ว่าจะกลับมาอีกหรือเปล่านะรีบๆซื้อกันนะครับเพราะว่าชุดนี้เนี่ยฮิตในโซนมากๆเลยมีแต่คนเอาไปแอคนะครับแอคแล้วสาวกรี๊ดอะท่านผู้ชมก็มาในตู้ EVO นะท่านผู้ชมนะอย่าพลาดนะครับหมดเขตในวันที่4มีนาคมนี้เท่านั้นนะครับแล้วก็อีกหนึ่งกิจกรรมนะครับชุดนี้ชุดแบบในดวงใจเลยนะเสื้อคอเต่านะครับตอนแรกเป็นสีดำใช่ไหมอันนี้เป็นสีขาวนะครับมันดูแล้วแบบใส่แล้วโคตรเท่อะมาในรูปแบบขายเป็นกล่องนะครับกล่องละ25เพชรเท่านั้นฮะท่านผู้ชมฮะดูนะครับตอนแรกผมไม่มีแต่พอผมมีปุ๊บเพชรหายไปเป็นหมื่นเลยนะ <laughs> บอกเลยนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ชุดนะครับเราก็สามารถนำโทเค็นที่เราเก็บได้เนี่ยมาแลกตรงนี้ได้นะครับกิจกรรมนี้ก็สิ้นสุดในวันที่6มีนาคมนี้เท่านั้นนะฮะ มาในส่วนของ top up กันบ้างนะครับตอนนี้เนี่ยมีกิจกรรมเติมปั๊บรับน้องเต่านะครับผมนะเพียงแค่เติมให้ครบ99เพชรเท่านั้นฮะ1เพชรเนี่ยเราจะได้น้องเต่านะครับแต่ถ้า99เพชรเราก็จะได้ skin มาด้วยนะครับแต่ย้ำนะครับว่าต้องเติมภายในวันที่1มีนาคมนี้เท่านั้นนะครับแล้วก็มีในส่วนของ
Okay.
pre-order สิทธิ์ขั้นสูงนะครับผมถ้าเกิดว่าเรา pre-order 1,000 เพชรเนี่ยท่านผู้ชมเราก็จะได้นี่เลยกล่องดวงใจนะครับรูปตะเกียงแล้วก็สิทธิพิเศษอื่นๆอีกมากมายนะครับแต่ว่าต้อง pre-order ก่อนวันที่28กุมภาพันธ์นี้นะครับไปท่านผู้ชมเดี๋ยวเราก็ไปรับชมคลิปกันดีกว่านะครับมาดูกันว่าผมจะไหวหรือเปล่าเมื่อเจอกับตี้เก็บแต้มเข้ามาลุมนะฮะ มาท่านผู้ชมตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ในเกมแล้วนะครับผมวันนี้ผมก็มาใน rank Diamond IV นะฮะ4-1นะครับจัดให้ตามคำขอซะหน่อยท่านผู้ชมมีคนบอกว่าให้แต่งตัวไก่ไป 4-1 อ่อยตี้เก็บแต้มหน่อยนะครับจัดไปฮะผมไม่ได้หย่องอยู่แล้วนะครับบอกเลยระวังเข้ามาเจอตอก็แล้วกันเห็นแต่งตัวไก่แบบนี้ก็เล่นไก่นะฮะ <laughs> มาท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปลุยที่พีคกันเลยแล้วกันนะครับผมเอ้ยมีตัวว่า ด้านขวา1ตี้อุ้ยกล่องเหลืองมีสวยเดี๋ยวเราลงกล่องเหลืองเลยแล้วกันนะครับ
Okay.
มีอะไรเป้าขอเกาะก่อนอย่างแรก สวยเกาะ3ฮะมันลงด้านบนนะครับต้องระวังท่านผู้ชม ด้านล่างไม่น่ามีกับเราอะ ผมเกาะ3เยอะเฮ้ยเสียงเท้าท่านผู้ชม ซ้ายฮะ บ้านไม้หรือเปล่ามันลงมาเหรอ เห็นละ ไปไหนไปรุ่น ล่วงยิงไม่คมเลยอะไรวะ อักไม่ได้เรื่องเราไม่ดีโทษปีโทษกองละ เราค่อยไปเก็บนะครับตาล่าท่านผู้ชมฟาร์มบ้านหลังนี้ก่อนแล้วกัน รึบ สวย เฮ้ย เสียงเท้ามาว่ะ น่าจะกำลังขึ้นบันไดท่านผู้ชมแป๊บหนึ่ง ล่วง ซ้ำเลยแล้วกันทุกคนโอเค ขอใช้สกานะครับอักเล่นไม่ค่อยเป็นทุกคนเดี๋ยวนี้เล่นเป็นแต่แบบ scope ลากหัวระยะไกลอะแต่ระยะใกล้แบบ no scope มันลากหัวไม่ค่อยขึ้นนะครับผม ไอ้นี่ไม่มีอะไรเลยตาล่าเราเนี่ย คิดว่าจะได้ไอ้วงไอ้วอเกาะทรงเกาะสี่บ้างเหรียญเรามีเท่าไหร่วะ700นะครับผมไปเดี๋ยวเราไปแลกกันท่านผู้ชม เช็คคนก่อนแล้วกัน ต้องเช็คดีๆนะก่อนโหนนะครับท่านผู้ชมนะไม่งั้นเราจะเป็นเป้านิ่งให้ศัตรู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีตัวว่ะท่านผู้ชม มาดิ เราต้องคิดเสมอว่ามันมี4ตัวนะครับอย่าให้มันอ้อมได้เด็ดขาดเรามา 4-1 อ่ะ ต้องจุกหาที่เล่นให้ดีก่อนนะครับหามุมเล่นดีๆเฮ้ย
Okay.
ไม่อยู่ในวงนะพ่อหนุ่ม เฮ้ยมีเสียงเท้า ห้าวเกินไปแล้วห้าวเกินไปแล้วโอ้โห วิ่งเข้ามาชาร์จเฉย ไอ้นั่นไปไหนแล้ววะ น่าจะเข้าวงไปแล้วนะท่านผู้ชมฟาร์มแป๊บ
Okay.
ไป โดนไปเลยโดนด้วย ปัญญาแป๊บ ไปเข้าวงแล้วก็หาคนกันต่อเลยคนหายากมากตอนนี้ ก่อนลงฮะปล่อยโดนก่อน เผื่อมีตัวดักนะท่านผู้ชมไม่คุ้มข้างหน้ามีชุบกันด้วย สวยโล่งครับ วิ่งเลยวิ่งเลย บ้านแอลน่าเล่นนะเนี่ยท่านผู้ชมวงแบบนี้ เฮ้ย สายมียิงต้องแจมครับท่านผู้ชม โอ้โหวะ เสียวหลังอะ ถ้าหลังมาผมแย่ ไปดีกว่าท่านผู้ชมเข้าวงก่อนดีกว่า วงบีบแล้วนะครับใกล้จะบีบแล้วเราต้องเข้าวงไปดักมัน ข้างหน้ามีตัววิ่งเข้าบ้านแอล มันยึดจุดเดียวกับเราเดี๋ยวนะต้องปล้นมันฮะ เอาไป เอาโดน อีกเม็ด เอาไม่แตก อะไรวะ อ่ะทะลุมาไงฮัลโหล <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวมันบั๊กทุกคน อุ้ย โอ้โหฟังเป็นไรวะเนี่ย มันมีตัวยิงข้างบนนะครับท่านผู้ชม เก็บศพก่อน เฮ้ยมีเสียงเท้ามา โอ๊ยโอ๊ยหลัง เสียงเท้าตรงเนี้ยข้างบนเหรอ ตรงไหนวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรอะไรอะไรฮัลโหลโอ้โห มันไม่มีปืนนะครับผม <laughs> เอากระทะมาฟาดผมเฉย มีเสียงเท้าอีกฮะ แป๊บหนึ่งทุกคน นี่ไง มาดิ มาเดี๋ยวนี่ว่าจอร์ด มีเพื่อนคอยยิงโคบอยู่นะครับไกลๆระวังหลังด้วย มา มันคงบอกเพื่อนมันอ่ะไอ้นี่ไก่นี่ไก่เข้าเลย ไก่เหรอเพื่อนหืม สวย เอามันหนี ไอ้วอได้ไปฮะเข้าวงก่อนนะผู้ชมว้าวโอ้โหเฮ้ย รอดได้ไงวะ เฮ้ยงงเลยแล้วกับระเบิดมันบั๊กของเมื่อกี้เนี่ย <laughs> ผมน่าจะตายแล้วนะเมื่อกี้ มันยิงกันครับด้านหน้าเฮ้ยเจอแล้ว เอ้ามันล้ม ลาดเลยโอเคจริงๆผมก็ไม่ได้ลาดนะเมื่อกี้เนี่ยผมยิงโคตรเยอะเอาวงก่อนนะผู้ชมเข้าวงก่อน ผมยิงล้มไปตัวนึงอะแต่ว่าซ้ำไม่ได้มันอยู่ข้างบน มันยิงกันนัวฮะท่านผู้ชมฮะต้องคิดมัน จังหวะนี้แหละบอกเลย โอ๊ยอะไรวะเปิดโคโน่ทิ้ง3รอบแล้วในเกมเนี้ย ลั่น ซ้ำไม่ได้อีก เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ข้างบนเต็มเลยฮะอุ้ย หลังมา ตุ๋ยเหรอฮะตุ๋ยเหรอฮะหัวแตกไป ขอยาหน่อยยาไม่มีโอ้โหไอ้นี่ก็ไม่มียาเลย อยู่ไหนมาวะเพื่อน โอ้โห จังหวะนี้แหละท่านผู้ชม มันใส่กันครับผม เหลือ7คนเราได้มา8คิวตอนนี้ ไป ร่วง มีเสียงเท้าครับด้านใน
Okay.
ตรงนี้ก็มีเนี่ยท่านผู้ชมแป๊บนึงนะ ร่วง ไอ้บอลก่อน อุ้ยเขาหัวไม่แตกเฉย อย่างถึกเลยไอ้หมอเนี้ยโอ้โห ข้างในชุบกัน ซ้ำเลยอย่าชุบอย่าชุบอีกต่อไปอะจำไว้ เฮ้ยเฮ้ยเสียงหลังเสียงหลัง มา เจ็บจัด โคตรเยอะเลยท่านผู้ชมว้าว ข้างในเหรอ ซ้ำก่อนลัดเลย โอ้ โหข้างบนโอ้โห มันน่าจะถูกชุบมานะครับไอ้พวกนี้ ใจล่มๆใจล่มๆเฮ้ย ข้างหน้าหนึ่งตัว นั่นแหละวิ่งล่อวิ่งล่อทำทรงตึงอีกแล้วไอ้หมอนี้ ล่วง ทำไม่ได้ฮะท่านผู้ชม เอาแฟลชไปกินว้าวป๋าใส่ตัวเองนะเนี่ย <laughs> ไอโวก่อน ยังไงข้างบน ข้างบนยังไงล่วงไปเรียบร้อยที่หนึ่งเอาเดี๋ยวผิดคิวผิดคิว ยังมีตัวโอ้โห ผมคิดว่าที่หนึ่งไปแล้ว <laughs> โอ้ผมว่าแล้วทำไมไม่ขึ้นสีเหลืองวะอะไรวะโอ้โหแอคเฉยยืนแอคเฉย เกือบตายถ้ามันมีปืนดีๆผมตายเลยนะเมื่อกี้เนี้ยอ๋อ กี่คิวครับท่านผู้ชม Diamond IV นะฮะ4-1เจอตึงนะเจอตึงนะ15 คิวโอ้โหตอนแรกผมคิดว่าจะไม่ถึง10 คิวซะด้วยซ้ำนะเกมเนี้ย โอ้เอาเรื่องนะครับผมโอเคท่านผู้ชมถ้าชอบก็กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับวันนี้ก็ต้องขอตัวท่านผู้ชมลาเพียงเท่านี้นะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย